ส่องท่าทีนักลงทุนในปี 2023 นี้ดูเหมือนว่าหลายคนจะนั่งกอดเงินสดรออยู่ที่ข้างสนามนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกันเลย รายการต่อไปนี้นะครับเป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้นจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย VT Markets Trading can be easy FX Pro Trade Like a Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade Like a Pro Forex for You ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันที 50 US ดอลลาร์ XM ครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ โปรโมชั่นประจำเดือนโบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ ใครสนใจเข้ามาดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้เป็นบทความนะครับในปี 2023 นะครับนักลงทุนครับส่องท่าทีนักลงทุนในปี 2023 กอดเงินสดนั่งข้างสนามกันดีกว่า การที่ธนาคารกลางสหรัฐแสดงท่าทีนะครับค่อนข้างชัดเจนว่าจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปนะฮะเพื่อกำราบเงินเฟ้อและจะไม่มีการลดดอกเบี้ยเลยตลอดปี 2023 ทำให้มีความเป็นไปได้สูงขึ้นเลยนะครับที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะเกิดกับภาวะถดถอย ความกลัวดังกล่าวนั้นนะครับก็มีผลต่อท่าทีแล้วก็มุมมองของนักลงทุนในปี 2023 ซึ่งเห็นได้จากการสำรวจนะครับนักลงทุนระดับเศรษฐีจัดทำโดย CNBC ร่วมกับ Spectrum Group ที่สำรวจเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โดยกลุ่มตัวอย่างที่โพลสำรวจเนี่ยเป็นนักลงทุนที่มีสินทรัพย์ลงทุน 1 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปครับ ผลสำรวจพบว่านักลงทุนเหล่านี้เห็นว่าภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อความมั่งคั่งของพวกเขาในปี 2023 ก็คือตลาดหุ้น โดยนักลงทุนเหล่านี้ 56% คาดว่าในปี 2023 นี้ ดัชนี S&P 500 จะปรับตัวลดลง 10% และเกือบ 1 ใน 3 เชื่อว่าจะปรับลงมากกว่า 15% ซึ่งจอช วอลเตอร์นะครับประธานของ Spectrum Group ชี้ว่านี่เป็นมุมมองที่แย่ที่สุดเลยนะครับของนักลงทุนต่อตลาดหุ้น นับตั้งแต่ช่วงเกิดวิกฤตการเงินปี 2008 และก็ปี 2009 ดัชนี S&P 500 นะครับในปี 2022 เนี่ยปรับตัวลงไปแล้วนะครับ 18% นักลงทุนกลุ่มนี้ก็คาดหมายว่าปี 2023 เนี่ยมันจะแย่ยิ่งกว่าอีกนะ ซึ่งมุมมองเช่นนี้นะครับก็จะยิ่งเพิ่มแรงกดดันต่อตลาดหุ้น เพราะนักลงทุนระดับเศรษฐีกลุ่มนี้เนี่ยถือครองหุ้นในตลาดราว 85% หลายคนนะครับถือเงินสดเอาไว้ แล้วก็วางแผนที่จะนั่งอยู่ข้างสนามเฉยๆ อย่างน้อยนะครับก็ในเรื่องอนาคตที่มองเห็นได้ทั้งนี้เนี่ยมีนักลงทุนถึง 46% เลยที่เพิ่มการถือเงินสดในพอร์ตการลงทุนปี 2022 มากกว่าปีก่อนหน้านี้ไปเรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันนะครับพวกเขาเองก็ยังมีมุมมองไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ต่อเศรษฐกิจในปีหน้า โดย 60% คาดว่าเศรษฐกิจจะยิ่งอ่อนแอขึ้นไปอีกในช่วงปลายปี 2023 ครับ อย่างไรก็ตามก็ยังมีช่องว่างนะครับที่ค่อนข้างกว้างเลยของมุมมองนักลงทุนเศรษฐีอายุน้อยกับอายุมาก โดย 81% ของนักลงทุนในกลุ่มมิเลเนียนเชื่อว่าสินทรัพย์ของพวกเขานั้นอาจจะสูงขึ้นในปลาย ปีหน้า ในจำนวนนี้นะครับเกือบครึ่งเนี่ยคาดว่าสินทรัพย์ของพวกเขาจะเพิ่มขึ้น 10% หรือว่ามากกว่านั้น และก็เชื่อว่าดัชนี S&P 500 นะครับจะปรับขึ้น 10% ตรงข้ามกันกับนักลงทุนกลุ่ม Baby Boomer 61% เนี่ยคาดว่าสินทรัพย์ของพวกเขาจะลดลงในปี 2023 คือสรุปประเด็นตรงนี้ง่ายครับนักลงทุนที่ยังอายุน้อยเขามองว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นปีทำเงินให้กับเขานะแตกต่างกันกับคนที่มีประสบการณ์มาอย่างมากแล้วเป็นนักลงทุนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มองว่าปีหน้าเนี่ยแย่แน่เศรษฐกิจถดถอยนะมันจะทำให้ความมั่งคั่งของพวกเขานั้นลดลงนะครับแล้วนักลงทุนล่ะคิดว่ายังไงกันบ้างก็ต้องบอกนะครับว่าหลายประเทศเนี่ยได้ออกมา เปิดนะครับจ่อหัวมาก่อนเลยว่าเศรษฐกิจนะครับของเราจะเข้าสู่ภาวะถดถอยไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสหภาพยุโรปรวมไปถึงสหรัฐอเมริกามันก็อาจจะทำให้นะครับคนที่เขาเคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์วิกฤตต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเกิดความวิตกกังวลใจก็เลยอาจจะมองว่า ตลาดหุ้นในปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นปีที่มันแย่สำหรับตลาดหุ้นก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการ นั่งกอดเงินสดเอาไว้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วอย่างไรก็ตามครับทุกท่านครับการกอดเงินสดเอาไว้เนี่ยในสัดส่วนที่ค่อนข้างมากอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้เป็นทางเลือกที่ดีสักทีเดียวนะเราจะต้องมีการบริหารความเสี่ยงแล้วก็ปรับพอร์ตการลงทุนอย่างตอนนี้ผมเองก็มีการปรับพอร์ตการลงทุนเหมือนกันนะครับเราก็จะลงทุนในตัวของตลาด Forex หรือว่าตลาดหุ้นเนี่ย แบ่งออกเป็นสักประมาณ 40 กับ 20% แล้วก็ที่เหลือผมก็จะถือเป็นเงินสดเอาไว้นะครับอีกประมาณ 40% ด้วยกันและนักลงทุนล่ะมีแนวความคิดกับการบริหารพอร์ตกันอย่างไรบ้างยังไงก็ลองแชร์กันดูนะพี่ๆนะขอบคุณครับ